ส้มส้ม อืมท่านอนลูกสาว จ้าเอ นอนสบายนะคะ อืม ส้มส้ม ส้มส้มจ๋า อืม นอนอิ่มไหมดูตาหนูหน่อยสิ อือหือ จ้าเอ โอ้ยโอ้ยดูดูดู บิดขี้เกียจบิดขี้ค้านล่ะ ส้มส้ม อืมดูตาหน่อยค่ะดูตาหนู วันนี้เป็นในพ่อง มาได้ลงมาได้ลงคลิปเป็นติดเลย อืม ส้มส้ม หนูง่วงกะค่ะหนูง่วงกะลูกหืม อือหือหือ หนูง่วงนะคะ อืม ส้มส้ม แต่หนูดีขึ้นยังหนูดีขึ้นไหม อืม หนูง่วงเนาะ อืม อยากนอนอยากนอน เนาะ กลางวันนอนใช่ก่อกลางคืนไม่นอนเนาะ อืมหนูมานอนเมื่อวานหนูนอนเมื่อวานหนูเล่นเมื่อคืนน่ะ มารับมานอนน่ะหืม นอนทั้งวันนอนทั้งคืนเลย ดูท่านอนหนูโอ้ อืม นอนสบายจังเลย ลูกสาวใครเนาะ โอเคนะคะ อืม